ปลาออกบ่อมาเต็มเลย เต็มคลองเลยปลา มากินผักบุ้ง ปลาออกบ่อมากินผักบุ้ง เดี๋ยวจะมากินต้น ไอ้บัวแดงของยายแล้วนะ เห็นไหม คุณสมอน คุณสมอนหิวน้ำเอา เป็นไร ร้อนเหรอลูก ปลาออกมาแพร่ลูกแพร่ไข่ ตัวเล็กๆก็มีนะ ม่อนเป็นอะไรลูก อยากลงน้ำ พาทุกคนมาชมปลาในคลองนะคะ ของที่ยายเงินปลูกไอ้ ดอกบัวแดงเนี่ย ปลามากินผักบุ้งกินต้นในดอกบัวยายเงิน มาออเต็มเลยปลา ม่อนเป็นอะไรครับ อยากลงน้ำหน่อย ตามาแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวไปหาตา ม่อนอาบน้ำแล้วนะ มาขึ้นมา อยากลงเล่นน้ำ ตัวเล็กๆก็มีปลานิล ออกแม่แพร่ไข่ ไม่ต้องมาซื้อไปซื้อลูกปลามาปล่อย เพราะขยายเองนะ ตัวเล็กๆเล็กๆเต็มเลย ตัวเล็กๆน้อยๆ เป็นแสงท้องฟ้าเห็นไหมปลาตัวน้อยๆ น้ำเป็นแสงท้องฟ้า ปลาแพร่ขยายพันธุ์ปลานิลนี่ขยายพันธุ์ไวมาก ไอ้ม่อนเป็นอะไรเนี่ย อยากลงน้ำ เชือกก็กัดขาด ต้องเอาปอมาผูก หิวน้ำ เห็นปลาไหมคะ ปลาอยู่ในน้ำ เอามาปล่อยครั้งเดียวทีนี้ก็ไม่ต้องปล่อยแล้วปลา ขยายพันธุ์ คุณสมอน มันร้อนถึงป่านนั้นเลยเหรอ ฮะ มันนั่งขี่มะม่วงยายซะนี่ มันร้อนเหรอลูก เดี๋ยวไปอยู่กับพัดลมปะ ไปอยู่กับพัดลม มันอยากลงน้ำนะครับ เป็นหมาขี้ร้อน ดูปลาดีกว่า ปลามาเลาะกินผักบุ้ง ชวนมากินไอ้ต้นสายบัวเนี่ย เยอะ ออกลูกเด็กเล็กแดงเต็มเลย แม่แพร่ไข่ เดี๋ยวอีกหน่อยน้ำลด ก็จะไหลกลับไปที่บ่อ แออัดแล้วก็ต้องจับกันบ้างแล้ว มาอยู่นี่เยอะจังเลยปลา เล็ก ไม่รู้ว่ากระสอบอะไรของลุงเนาะ มาวางไว้ริมน้ำเต็มเลย ไม่ลง ไม่ลง เดี๋ยวไปกินน้ำสะอาดดีกว่าลูก กินน้ำสกปรก ไม่รู้ว่าน้ำอะไร น้องม่อนอยู่บ้านนะกินน้ำฝนนะน้องม่อนอะ พาทุกคนมาดูปลาในคลองนะคะ ไหลตาม ว่ายน้ำไหลตามกันไป เต็มเลย คุณน้องแซลมอนอยากลงน้ำ ปลานิลตัวดำๆมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นแต่ปลาทับทิมแดงๆ เห็นแต่เครือผักบุ้งไหวหยุบหยับหยุบหยับ ตอดกินผักบุ้ง ไป ตาตามาแล้วลูก เร็วๆ ตามมาแล้วลูก โอ้ย มันออกมาเต็มเลย มันก็จะมากินต้นไอ้สายบัวยายเงินซะละมั้งปลาเนี่ย ออกแม่แพร่ไข่ ตัวเล็กๆเล็กๆเต็มเลยปลานิล ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปน้องแซลมอน ต้นผักกระถินนี่ อุ้ย ลูกแก่เต็มเลย อีกหน่อยก็ตัดทิ้งไม่หวาดไม่ไหว แพร่พันธุ์ เม็ดผักกระถินนี่แพร่ไว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปยายเงิน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า เดินดุกอุยดุกอุย เดินกลับบ้าน ถ้าปล่อยแล้วก็วิ่งจั่นเลยล่ะ